<coughs> สบายดีเด้อพี่น้อง นี่ก็เส้นทางบ้านทุ่นใหญ่ว่าซั่น แต่จักสิเป็นได้ไปจั่งใดเป็น นี่ก็ว่า
จอกดินเจือน
ดินจอกดินเจือนนี่กำลัง <laughs> ลำบากอีหลี รถก็ไปยากแท้ กระดักกระเดาะ นี่ก็เบิ่งเส้นทางนี่ กำลังบุกเบิกใหม่ว่าสิปูยาง แต่มันยากไปจั่งซี้นี่ ประชาชนคือเวลาขี่รถขี่ลาก็ยังสิล้มสิตายแหละ ย้อนเส้นทางอันนี้ คาดว่าสิสร้างใหม่ได้ ລົດກະຕິດຫັ້ນ <laughs> มีป้ายหยุดอีก โอ้ย ตาย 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 สิตายย้อนเด้อพี่น้องเอ้ย สภาพนี่เส้นทางเบิ่งเด้อ นี่ นี่ ພຸ້ນเด้ คนกำลังย่างมา เปิดเพจให้มันแจ้ง ตายกูบัดนี้ เส้นทางแบบนี้ มีรถยอกรถใหญ่อยู่ ขวางถอกขวางทาง คนบ้านนอกบ่คือในเมือง สบายดีนะครับ มื้อนี้แบ็คกือจะมารีวิวเส้นทาง
แม่น
แม่น ยังห่วงอยู่